ตอนนี้อย่าลืมตรวจสอบค่าใช้จ่ายบริการด้วยนะลูกค้าตัวรถสีขาวคนนี้ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ 460,000 บาท
เชิญเลยค่ะ
ลูกค้าชมรถก่อนได้เลย มีท่านใดสนใจกันไหมลูกค้า 460,000 ออนไลน์มีมาที่ร้านรับไหมลูกค้า 460,000
GLA ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ GLA 200 ค่ะ
ยังไงก็ไปต่อได้ค่ะลูกค้า
ลูกค้าเปิดราคาเลยไหม
SUV ไซส์เล็กยอดนิยม
มาเลยค่ะเปิดก่อนไม่สิทธิ์ก่อนเลย
มั่นใจรับไปค่ะลูกค้า
ใช่แล้วค่ะ รถ 16.16 ค่ะ
ราคาเหมาะสมไปต่อได้นะ
ลูกค้ารับไหม
หรือมีท่านใดใช้ SUV อยู่อยากขยับมาใช้เบนซ์ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ใช้งานมา 133,000กว่าโลค่ะ
รับคันนี้ไปค่ะ
ออนไลน์เปิดก่อนไหม
ราคาเหมาะสมแล้ว
460,000 บาท
เปิดไม่ถึง 500,000 เลย
ใช่แล้วค่ะ ออนไลน์ขอบคุณค่ะให้ราคามาแล้วค่ะ 460,000 บาทออนไลน์ราคามาแล้วมีท่านใดให้มากกว่าเชิญเลยค่ะสู้ต่อสามารถแข่งขันราคาได้เลยนะ 460,000 ออนไลน์แล้วค่ะ 460,000 บาท 460,000 บาทนับหนึ่ง 460,000 บาทนับสอง 460,000 นะออนไลน์ประมาณ3057 2,000ลูกค้ามีคู่แข่งแล้วนะสู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ 462,000ราคาไปแล้วค่ะได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะ 462,000 462,000นับหนึ่ง 464,000ราคาไปแล้วค่ะ 464,000สู้ต่อ bid ต่อได้เลยค่ะ 464,000นับหนึ่ง 464,000นับสอง 464,000 บาทออนไลน์นะประมาณ30030 6,000ราคาไปแล้วค่ะ 8,000ราคาไปแล้วค่ะมากกว่านี้เชิญเลยค่ะอิสมัยค่ะลูกค้า bid ต่อได้เลยค่ะ 460,000แล้วนะ 468,000นับหนึ่ง 460,000นับสอง 468,000นะลูกค้าออนไลน์ประมาณ30070ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 470,000ราคาแล้วได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ 470,000 บาท 470,000นับหนึ่ง 470,000นับสอง 470,000นะลูกค้าออนไลน์30146 2,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 472,000แล้วสู้ต่อ bid ต่อได้เลย 472,000นับหนึ่ง 472,000นับสอง 472,000 4,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 6,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 476,000นะสู้ต่อ bid ต่อได้เลย 476,000นับหนึ่ง 476,000นับสอง 476,000นะลูกค้าออนไลน์ประมาณ30146ค่ะมากกว่านี้เชิญค่ะ 8,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะอีกสมัยค่ะลูกค้า bid ต่อได้เลยค่ะ478ราคาแล้วได้มากกว่านี้เชิญเลยค่ะ 478,000นับหนึ่ง 478,000นับสอง 478,000นะลูกค้าออนไลน์30507ค่ะได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะ 478,080ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 480,000 บาท 480,000นับหนึ่ง 480,000นับสอง 480,000นะออนไลน์30146ได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลยค่ะ82ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 482,000 482,000นับหนึ่ง 482,000นับสอง 482,000นะลูกค้าออนไลน์30507 4,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 484,000 484,000นับหนึ่ง 484,000นับสอง 484,000ลูกค้าออนไลน์30146ค่ะ 484,000 6,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะมากกว่านี้ bid ต่อได้เลยนะ 486,000นับหนึ่ง 486,000นับสอง 486,000นะลูกค้าออนไลน์8,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะอิสมาลูกค้า bid ต่อได้เลยค่ะ488อะไรนะ 480,000นับหนึ่ง 480,000นับสอง 488,000ออนไลน์นะ30146ค่ะ 489,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 490,000 บาท 490,000นับหนึ่ง 490,000นับสอง 490,000ออนไลน์30507ค่ะ 2,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 492,000ได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลย 492,000นับหนึ่ง 492,000นับสอง 492,000นะลูกค้าออนไลน์30146ค่ะ 494,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ 494,000ได้มากกว่านี้ bid ต่อได้เลย 494,000นับหนึ่ง 494,000นับสอง 494,000ลูกค้าออนไลน์305 6,000ราคาเปลี่ยนแล้วค่ะ496ราคาไปแล้ว 496,000นับหนึ่ง 496,000นับสอง 496,000ออนไลน์นะ30146ค่ะ98ค่ะ 500,000 บาทเลยไหมลูกค้า bid ต่อได้เลยค่ะ498ลูกค้าออนไลน์ 498,000นับหนึ่ง 490,000นับสอง 498,000นะลูกค้าออนไลน์30507ค่ะ 498,000 บาทที่ออนไลน์ค่ะ นับ 3ขายค่ะ
ตกลงขายค่ะที่ราคา 498,000 บาท ที่ลูกค้าออนไลน์ใช้ป้ายหมายเลข 30507 30507 ค่ะ ประมูลได้ในราคา 498,000 บาท ขอบพระคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ